ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วเช่นเคยกับรายการ ATM Cast Gaming มิงมิงบริงบิงบิงทุย ไม่ใช่ ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยครับ นายเอคนเดิม วันนี้ผมจะมาทำอะไรนั่นเหรอ ผมจะมาแนะนำซื้อเกมใน Steam นะครับ ผมจะทำเป็นตอนๆไปนะครับ ว่าซื้อเกมใน Steam มีการซื้อแบบไหนบ้างที่ง่ายนะครับและสะดวก โอเค ตอนแรกผมก็จะนำเสนอเรื่องไปซื้อตามเพจต่างๆนะครับ โอเค ผมจะแนะนำเป็น เพจนี้นะครับ โอเคนะครับ เพจนี้เลย Digital Key Store โคตรไว ส่งเกมโคตรไวไม่เชื่อแต่ผมจะลองซื้อเกม h1z1 นะครับ และตอนนี้ก็ถ้าใครอยากจะซื้อเกมนะครับ รีบซื้อตอนนี้ครับ มันลดครับ ลดราคามากเพราะอยู่ในช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสนะครับ โอเคนะ โอเค เดี๋ยวผมจะ เนี่ยครับ เดี๋ยวถ้าใครสนใจในร้านนี้เดี๋ยวผมก็แปะลิงก์ด้านล่างไว้ครับ โอเคอ่านนำโอเคพระโทโอเค ผมจะซื้อเกม h1z1 ให้เป็นตัวอย่างนะครับ โอเคนะ นี่ก็เป็นเฟซผม เดี๋ยวผมขอข้ามขั้นตอนนี้ไปนะครับ โอเคครับ <coughs> โอเค ผมก็จะมาตัดถึงตอนนี้นะครับ โอเค ผมเติมไปแล้ว3ใบนะครับ เติมใส่ในนี้3ใบละ เหลืออีก1ใบ โอเค เราทำการรอนะครับ แล้วถ้าใครอยากแบบว่าเป็นแบบโอนห้องนี้ก็ได้นะครับ สอบถามได้เลย เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ด้านล่างเอาไว้ให้ โอเค รอมันประมวลก่อน อือฮึ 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 เย่ รอ โอเค เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็ทำการแจ้งนะครับ ว่าเราครบแล้ว โอเค โอเคครับ ไปเขียนภาษาอังกฤษ โอเคครับ ครบแล้วครับ ก็พิมพ์ไป เดี๋ยวเขาก็จะตอบมาครับ รวดเร็วทันใจแน่นอนครับ ร้านนี้ผมรับประกันครับThe Fed Digital Key Store นะครับ โอเค เขากำลังทำการตรวจสอบนะครับ โอเค <coughs> เดี๋ยวผมจะทำเป็นตอนๆไปนะครับ ว่าการซื้อเกม Steam แบบง่ายนะครับ ด้วยวิทยาลัยโดยที่ไม่ใช่ผ่านบัตรเครดิตนะครับ โอเค นี่วิธีแรกที่ผมจะมานำเสนอนะครับ โอเคครับ ที่เชื่อมกับ Steam นะครับ อีเมลนี้ โอเค ส่งไป โอเค ครบนะ ใช่ โอเค ใครอยากได้ตอนนี้ผมบอกอีกครั้ง ใครอยากได้เกมอะไรก็ซื้อตอนนี้ครับ ถูกมากเลยนะ CSGO เหลือ100กว่าบาทเอง <coughs> h1z1 เหลือ200กว่าบาทครับ โอเค เนี่ย เกม GTA 5 เนี่ยก็ลดนะครับ เหลือ899 นี่เหลือ300กว่าครับ รีบซื้อครับ ตอนนี้มันกำลังอยู่ในช่วงลดนะครับ โอเค รอต่อมา แล้วก็ไปรอใน Gmail เราเลยครับ พิมพ์ O L เฮ้ยไม่ใช่ G O E โอเคเข้าไปรอแล้ว เดี๋ยวผมเข้า Google ก่อน ช้าอย่างวะ แล้วก็ไปที่เนี่ย Gmail นี่แล้วครับ นี่ Gmail ของผม เข้าไปใน Gmail เลย ฮะ เข้าไปรอ Gmail โอเค โอเคนี่ครับ มาแล้ว ครับ ครับ ขอบคุณ ถุย คุณ ครับ โอเค <coughs> ร้านนี้ครับ ใครสนใจเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ ร้านนี้ โอเค โอเคเนี่ย เกมอยู่ในนี้ครับ นี่ รับของเลยครับ แล้วก็กด yes I am stream ปุ๊บเข้าไป โอเค แล้วก็กดนี่แหละครับ หรือถ้าเป็น Google Chrome มันจะขึ้นอีกแบบนะครับ โอเค แล้วคู่แรกข้อความมันก็จะเด้งขึ้นมานี้ครับ ไปรับของขวัญ นี่นะครับ รอสักครู่ กลับไป โอเค มาแล้ว นี่เป็นของขวัญ โอเค แล้วก็รับของขวัญไปเลย เพิ่มลง คลังเกมของฉัน โอเค แค่นี้เราก็ได้เกมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองดู ว่ามันได้จริงไหมครับ จริงนะครับ เดี๋ยวไปที่คลังเกมของผมครับ ไอ้คลังเกมของผมนี่ครับ นี่ครับ โอเคได้นะ จริงๆ โอเค ถ้าใครสนใจนะครับ โอเค ผมก็ได้มาแล้ว ถ้าใครสนใจด้านนี้ครับ หรือการ ซื้อเกมใน Steam แบบนี้นะครับ ในทางเพจนะครับ โอเค ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ แต่ถ้ายังแคร์ก็กด Subscribe นะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของผมนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บาย